สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากวัน full moon นะคะ ก็คือวันที่ 3 เดือน 1 2026 ผ่านไปแล้วนะคะทุกคน เอมก็ถือโอกาสมาเช็คพลังงานให้กับทุกคนนะคะว่า พลังงานเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราแบบตระหนักหรือ manifest กับตัวเองไปมันจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้นะคะแบบอยู่ตรงหน้าฟีดใครแสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกดีมากๆเลย รู้สึกว่าแบบมันเริ่มเข้าถึงอะไรบางอย่าง ให้เราแบบหยุดแล้วลองฟังคลิปเอมได้นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฟังแล้วมันดูไม่ใช่ หรือรู้สึกว่าแบบ มันดูไม่ถูกชะตา ก็ให้ทุกคนเลื่อนผ่านแสดงว่าคลิปนี้อาจจะยังไม่ตรงกับพลังงานของเรานะคะ ดังนั้นเอมก็เลยจะมาเช็คพลังงานให้นะคะว่าไพ่หรือจักรวาลอยากจะบอกอะไรเราหลังจากวันฟูลมูนหรือหลังจากปีใหม่นี้มันจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง ไพ่ขึ้นมาเด่นในเรื่องความรักนะคะ ทุกคนอาจจะมี manifest ในเรื่องความรักหรือ กำลังอยากที่จะต้องการให้ความรัก ขึ้นมาแบบว่ามั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม คนที่มีแฟนก็อยากจะให้ความรักเราประสบความสำเร็จหรือแบบจากเดิมที่มีการทะเลาะมีปากเสียงขึ้นมาค่อนข้างที่จะหลายครั้งมากๆเลย แล้วก็รู้สึกสับสนในอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะจากร้ายกลายเป็นดี ความสัมพันธ์จะดีมากขึ้นกว่าเดิม เราทั้งคู่นะคะจะเริ่มแบบว่าฟังเสียงของหัวใจตัวเอง แล้วก็เริ่มแบบปรับความเข้าใจเข้าหากัน ในปีที่แล้วที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน ปีนี้ให้ทุกคนลอง พูดคุยลองสื่อสารกันดูนะคะว่าอะไรที่เรารู้สึกไม่โอเค อะไรที่เรารู้สึกว่าแบบทำไปแล้วมันดูไม่ใช่ ให้ลองเปิดใจคุยกันดู เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจคุยกันนะคะ แบบว่าความสัมพันธ์มันจะดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ให้ปล่อยไปตามธรรมชาติไม่ต้องกดดัน เมื่อไหร่ที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเปิดทางให้ความสัมพันธ์จะมั่นคงมากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆในเรื่องความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ดีอยู่แล้ว แต่เราอาจจะเหมือนแบบน้อยเนื้อต่ำใจ หรือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เรามันดูสั่นคลอ ดังนั้นให้ทุกคนแบบว่าค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวความสัมพันธ์หลังจากนี้ปี 2026 มันจะค่อยๆดีขึ้นแล้ว และคนโสดล่ะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเอม ความสัมพันธ์ก็คือจะมีความรักใหม่ๆเข้ามา ความรักที่รู้สึกว่ามันดูไม่ชัดเจนอะไรบางอย่าง มันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้ว แล้วก็สำหรับบางคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ ให้รอดูก่อน ประมาณไตรมาสที่ 3-4 เดี๋ยวจะมีคนที่ใช่เข้ามา หรือถ้าใครที่มีคนคุยแล้วรู้สึกว่าแบบ มันถูกชะตาถูกใจ ให้ลองฟังเสียงของหัวใจตัวเองดูก่อนว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไหม ถ้าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ เราดูเป็นตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ ให้เราลองเปิดใจตัวเองดูก่อนเนาะแล้วก็ถ้ามันใช่ก็ลองคุยกันไปเพราะว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ แล้วก็จะเริ่มมั่นคงในช่วงประมาณไตรมาสที่ 1 เข้าไตรมาสที่ 2 เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็พลังงานโดยรวมของคนที่เห็นคลิปนี้ เริ่มกลับมารักตัวเองมากขึ้น ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจในอะไรบางอย่างอะค่ะ ให้เราลองทบทวนกับตัวเองดูว่าสิ่งที่เราคิดอยู่นะตอนนี้เราเดินมาถูกเส้นทางไหม ถ้ารู้สึกสับสนอะไรบางอย่าง อยากจะบอกว่าจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าคุณมาถูกเส้นทางแล้ว แต่แค่อาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเส้นทางนี้มันดูมาแบบ น่าจะมาผิดทางดูรู้สึกว่าแบบมันน่าจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราแบบกำลังคิดไว้ หลังจากนี้อะค่ะพลังงานของเราขึ้นมาว่า จักรวาล support สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support อาจจะมา guideline message ผ่านทางความฝันหรือผ่านทางแบบคลิปวิดีโออะไรบางอย่าง pick a card หรือเป็นแบบว่าคลิปดูดวงอะไรบางอย่างเนาะก็ให้ทุกคนแบบว่าลอง ติ๊กดูว่ามีคลิปแบบเนี้ยบอกเรามากี่คลิปแล้ว สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกเราก็คือว่า ปีนี้ของเรานะคะแบบว่าจะเป็นปีที่ดีค่อนข้างที่จะดีมากๆจะมั่นคงทั้งในเรื่องความรักการงานการเงินสิ่งที่เราคิดทุกอย่างที่ manifest ไปอะค่ะมันจะประสบความสำเร็จถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้ทุกคนพาตัวเองไป grounding ไปเจอธรรมชาติเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าความคิดมันดูตันหรือรู้สึกว่าแบบ ความรักมันดูไม่ราบรื่นเลยลองให้ทุกคนนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็เอาตัวเองไปเจอธรรมชาติบ่อยๆลองไปเดินเหยียบหญ้าบ้างลองเอามือไปสัมผัสกับน้ำไปสัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็ให้แบบธรรมชาติบำบัดเราดูเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะดีขึ้น ปีนี้จะเป็นปีที่พลังงานของเราแบบค่อนข้างที่จะสดใสมากๆแล้วก็ดูมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าใครรู้สึกว่า อยากให้ชีวิตมันดีขึ้นลอง manage ดูแล้วก็ลองสร้างมันขึ้นมาดูว่าเราต้องการความรักหรือเราต้องการความมั่นคงแบบไหนเพราะจักรวาลอยากจะบอกเราว่าเขารอ support เราอยู่แล้วก็ในทุกๆก้าวของเราอะค่ะ มีเขาอยู่ในทุกๆก้าวอยู่แล้ว แล้วก็ ถ้ารู้สึกว่าทำอะไรบางอย่างแล้วมันดูไม่ใช่ มันดูรู้สึกว่าแบบสิ่งสิ่งนี้มันมาผิดทางให้ทุกคนลองหยุดนิ่งดูก่อน แล้วก็ ลองเช็คอะไรบางอย่างดูว่าสิ่งที่มันสะท้อนกลับมาค่ะมันสะท้อนกลับมาแบบไหนถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่สะท้อนกลับมามันคือสิ่งที่ใช่ก็ให้เดินหน้าต่อไปถ้ามันคือสิ่งที่ไม่ใช่ให้เราลอง healing ตัวเองดูลอง deep talk กับตัวเองดูเพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ ปีนี้จะเป็นปีแห่งการเรียนรู้จะเป็นปีแห่งการเดินทางไม่ว่าจะแบบทุกข์สุขหรือว่าเศร้าเสียใจอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายแล้วปิดจบค่อนข้างที่จะดีปีนี้ทุกคนจะเริ่มกลับมาฮีลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไปใน feel แบบว่า self love หรือเหมือน love yourself ค่อนข้างที่จะเด่นมากๆปลุกความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาให้ได้นะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดให้เราลองแบบว่าพยายามทำให้มันประสบความสำเร็จ ปีนี้ก็คือพลังงานโดยรวมค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้า เอมจะมาอ่านพลังงานให้อีกนะคะทุกคน ก็ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม repost ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน